ศูนย์ศูนย์
นักกีฬาเข้าแถวครับ
แสงตะวันได้แต้ม หนึ่งศูนย์ เสริมสวยได้แต้ม หนึ่งเท่ากัน
ที่ตัดสินหนาวไหมครับ ไม่หนาวหรอกผมรู้เขาหนาวคุณใส่เสื้อกันหนาวแล้ว
เสริมสวยได้แต้ม สองหนึ่ง
น้องพรามกับ แมวโพงครับน้องพรามยังไม่มีคะแนนครับแมวโพง
เฮ้ย
อยู่ที่คะแนนนะครับ แชมป์แถวโพงครับแมวโพง ทีละหนึ่งนัดนะครับหนึ่งคะแนน ที่ชนะเข้ารอบครับ แมวโพงแค่เสมอก็เข้าครับ
แสงตะวันได้แต้ม
ที่เข้ารอบไปแล้วสายนี้ก็เป็นคนรุ่นผงาดครับ มีสี่คะแนน
สองเท่ากัน เสริมสวยได้แต้ม
นะครับผู้ชนะเข้ารอบ ไปสายที่หนึ่งสาย F นะครับจะพบกับที่สองสาย S แต่สองสาย F กับอนุบาลสีน้ำเงินครับ
สามสอง
ส่วนสองสาย S นะครับ จะพบกับที่หนึ่งสาย S นะครับทีมหมูกระทะ
แสงตะวันได้แต้ม
ต่อจากนี้นะครับก็จะเป็น สนุกเกอร์กับโรแรดครับทีมที่หนึ่งทีมสองสาย G
สามเท่ากัน เสริมสวยได้แต้ม สามสี่ แสงตะวันส่งอีกลูกหนึ่งครับ สี่ต่อสี่ ห้าสี่ ลูกออก ห้าเท่ากัน
เริ่มเกมการแข่งขันครับสีเขียวครับ มาพง
หกต่อห้า
เข้าไหลออกไปทางขวา ไหลมาพง ไม่ไปต่อครับทักทายจังหวัดจันทบุรี
ห้าเจ็ด
ไปเกมนะครับน้องคาม แต่เท่รถตู้ เดี๋ยวยังยิงไปทางสามสิบสี่น้องพง แต่ว่าเดี๋ยวต้อง เสมอข้างสนามนะครับในจงความยี่สิบหนึ่งยี่สิบหนึ่งครับหมายเลขห้า
หก เจ็ด
อันที่ยี่สิบเจ็ด ข้ามฟากไปทางขวา
แสงตะวันได้แต้ม
ยังไม่ผ่านน้องทาน
เจ็ดต่อเจ็ด
ยิงเลยครับ ออกข้างเลย
แปดต่อเจ็ด
งามไม่พง
แปดต่อแปด ลูกออก
ทุกคนก่อสร้าง
แปดต่อเก้า
สามปีครับสี่เก้าของนายพงศ์ ขวา ยิงเลย
เปลี่ยนส่งครับ เก้าเท่ากัน
ฟาวครับ
สิบต่อเก้า สิบเอ็ดต่อเก้า
เฮ้ย บอกเบ้เบ้เบ้ เออเป็นกีฬาตำบลเลย เป็นกีฬาตำบลเลยอ่ะ
เก้าสิบสอง
ไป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  โอ้ย ไปแจ้งได้ไหมไป ออกได้เมื่อกี้ออกเยอะ
อ่านี่ครับจ่าย
สิบสิบสอง
จังหวะเมื่อสักครู่ อ่าฮะ จังหวะหรือเปล่าครับ
โอ้ย ไปไปได้
ส่งอีกลูกหนึ่งครับ สิบสิบสาม สิบสามเหรอครับ
ไปไปไป
ลูกดี
เองค่าเองเลยโอ้นี่ สุดยอดเลย
ทีมเสริมสวยอีกแต้มเดียวเกม สิบสี่สิบ ลูกออกเสริมสวยได้แต้ม สิบสี่สิบเอ็ด เกม นักกีฬายืนเส้นหลัง เปลี่ยนแดน ผลของการแข่งขันทีมแสงตะวันปิโตรเลียมเอาชนะทีมเสริมสวยด้วยสกอร์ สิบห้าต่อสิบเอ็ด นักกีฬาพักสองนาทีครับ แสงตะวันได้แต้ม ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเท่ากัน
ได้พี่ โอ้ยไปได้ได้ เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองหนึ่ง
อืม โอ้ย เสียไปนิดเดียวครับลูกนี้ เริ่มจากเกมบุกกันบ้างนะครับสำหรับน้องทางเอ็กเครถตู้ ตามอีกครับยังมีเวลาอีกเยอะครับ
สองเท่ากัน ลูกดี
ต่อจากนี้ครับก็จะเป็นสนุกเกอร์กับโคเซียสปอร์ต แอนทีมกระจก นักกีฬาเตรียมตัวพร้อมนะครับ
สองสาม
สนุกเกอร์กับโคเซีย เอ็กทีมกระจกคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ
เชิญครับ ลูกดี เปลี่ยนส่งครับ สี่สอง
พลาดไปเดียวครับ กับตันทีมหมายเลขห้าของแมวพง แต่คืนที่หมายเลขสี่ทีมรักษาที่หมายเลขห้า
ลูกดี
หมายเลขสี่ครับ ยี่สิบ เจ็ด วิ่งต่อไปทางขวาคือหลังที่ผู้รักษาประตู
สี่สาม
หมายเลขสี่ครับเปลี่ยนทางซ้ายตรงกลางหมายเลขห้า โยก แล้วก็คุณหา แต่ไม่ทัน
ห้าสาม
ยัง ครับแมวพง อีกหมายเลข สี่
ลูกออก
ถูกบอลทิ้งของน้องทาง ออกครับบอลทุ่มแมวพง อยู่มาที่หมายเลขห้าคือหลังที่ผู้รักษาประตู
ไม่เป็นไรครับถ้าลูกเสียกรรมการจะขานให้
หมายเลขสี่
สามหก
ขวา ตรงกลางโอ้โห แต่ไม่ทันนะครับตรงนี้ บอลที่ของน้องทาง ที่
สามเจ็ด ทีมแสงตะวันขอเวลานอกครับ
แต่จิตยังไม่ออกครับบอล เจ้าทีมแต่ว่า
สามแปด บิวตี้ส่งลูกครับ แปดสี่ เก้าสี่ ลาบลาบร้อยเอ็ดก็เสียออกหนังสาวออกตาแท้ลาบร้อยเอ็ด สิบต่อสี่ ลูกดี เอ็นส่งครับ สี่สิบเอ็ด ลูกดี สี่สิบสอง ห้าสิบสอง เดี๋ยวเดี๋ยวครับ สิบสองหก
สองประตูต่อศูนย์ครับ นาโพ
สิบสามหก สนับสนุนตะกร้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ส่งอีกลูกหนึ่งครับ สิบสามเจ็ด
น้องโยหลบลูก
ทีมแสงตะวันปิโตรเลียมอีกแต้มเดียวเกม เจ็ดสิบสี่ ผลของการแข่งขันเซตที่สอง ทีมบางจะบิวตี้เอาชนะทีมแสงตะวันปิโตรเลียมด้วยสกอร์ สิบห้าต่อเจ็ด นักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ ศูนย์
เอาเอาเอา เอาหน่อยเอาหน่อย ไปเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ปักปัก เฮ้ย
เอาเอา เอาพี่เอา ไปเลยไปเลย
หนึ่งศูนย์
ไปไปฮึบ
สวย
เอาแล้ว
แสงตะวันได้แต้ม
แล้วมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
สองศูนย์
ไปพี่ไป ฮึบ เร็ว
ปักปัก
เอาแล้วไป
เฮ้ยปัก
ลูกออก
เอาเอาเอา ใจเย็นใจเย็นนิ่งนิ่งนิ่ง
ศูนย์สาม
พูดเรายังมีกรรมการแน่มาเจ้า ไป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 
ไปแก้ไป ปักปัก
บอกเลยบอกเลยบอกเลย บอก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 
เฮ้ย เอาไปเอาไป
บอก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 
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว บอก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 
เอา เอา เฮ้ย ปักปักเออ เออ
บางจ้าบิวตี้ได้แต้ม เอาละครับตะกร้อเริ่มมันแล้ว หนึ่งสาม
ไปมันได้
เยอะ
ไป
จบ เออ
ได้เพลงมั่นใจมั่นใจ
หนึ่งสี่
เดี๋ยวไป
สวยตั้ง
ไปไป
เออ ปั๊บปั๊บปั๊บ
บอกเลยบอกเลย
เอาเอาเอา
ห้าหนึ่ง
ไปไปเฮ้ย
ปั๊บ
บอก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 
สวยสวยสวย ใจเย็นใจเย็น
ห้าสอง
สวยสวยสวย
ไปดิไป สวยเลยครับสวยเลยครับ
ห้าสาม
ไป
ลูกออก
มามามา
ใจเพลงมันใจ
สี่ห้า
ไป
เอา
ไปสวย บอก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 
เอามั่นใจมั่นใจ
สี่หก
สวยเพลงไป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 
เอามั่นใจมั่นใจ
ใจหน่อยไปเลยนะครับ
ห้าหก
ใจเพลงใจ โอ้ย ไปไปเลย
บอกไหน
บอกยังหัวบอก เออไปเลยหัวบอกไปเลย
หกเท่ากัน
ใจเย็นใจเย็น
หกต่อเจ็ด
เออ
เจ็ดต่อเจ็ด นักกีฬายืนเส้นหลังเปลี่ยนแดน
มั่นใจมั่นใจ เออ
นักกีฬาพร้อม เจ็ดแปด
เย็น จบ
เจ็ดเก้า ลูกออก ส่งอีกลูกหนึ่งครับ เจ็ดต่อสิบ
เอาไหมเอาไหม
แปดต่อสิบ ขอโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ สิบต่อแปด
เอาไหมเอาไหม
สิบต่อเก้า สิบเอ็ดเก้า สิบสิบเอ็ด
เอาไหม
สิบเอ็ดเท่ากัน ส่งอีกลูกครับ ทีมแสงตะวันขอเวลานอกครับ นักกีฬาพร้อม สิบสองสิบเอ็ด
เย็น
ไปไหน เวอร์จานเวอร์
ได้
เวอร์จานเวอร์
ถ้าเวอร์ผมจะขานแต้มให้ครับเพราะฉะนั้นแล้วลูกเมื่อกี้นี่ลูกมันอยู่พอดีแล้วเขาเขาเขาก็ไม่ได้เหยียบก่อนด้วย
เออยิงบ้าน เออยิงบ้าน
เข้าได้ดิ
เอาจำใหม่ให้ให้ครับจำใหม่ให้แต่แต่ผมไม่ได้ขานแต้มนะครับเมื่อกี้นี่ สิบสองสิบเอ็ด ลูกดี สิบเอ็ดสิบสาม
ออก ไลแมนยังว่าออกอยู่
สิบสองสิบสาม สิบสามเท่ากัน
ถามไปก่อนเด้อ เออ
บล็อกเสีย สิบสี่สิบสาม
เอ้ย
เราจะเตะไทยเบรกไม่เกินสิบเจ็ดแต้มนะครับ สิบสี่เท่ากัน ลูกดี สิบห้าสิบสี่ เกม ผลของการแข่งขันเซตที่สามทีมแสงตะวันปิโตรเลียมเป็นฝ่ายเอาชนะทีมบางจากบิวตี้ด้วยสกอร์ สิบหกต่อสิบสี่ นักกีฬาสัมผัสมือครับ ต่อไปจะเป็นการแข่งขัน